สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับ ชาวราศีมังกรเป็นราศีที่10ของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของราศีมังกรก็คือแพะ ชาวราศีมังกรเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ดี ซื่อตรงและเป็นนักปฏิบัติด้วยความที่ดาวเสาร์เป็นดาวประจำราศีผู้คนที่เกิดในราศีนี้จึงมีวินัยในตนเองและทำงานหนักมากพวกเขาเป็นคนที่มีประสิทธิภาพและทุ่มเทให้กับความสำเร็จชาวราศีมังกรมีความเป็นมืออาชีพพร้อมทั้งสามารถรักษาคุณค่าดั้งเดิมไว้ได้ชาวราศีมังกรเป็นนักปฏิบัตินะครับและเป็นจักรราศีที่ขึ้นชื่อว่ามีความจริงจังมากที่สุดเป็นราศีที่รักอิสระซึ่งสามารถสร้างความก้าวหน้าได้ทั้งระดับบุคคลและในระดับธุรกิจนะครับ สวัสดีนะครับกัลยาณมิตรทุกท่าน ในคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษมากๆนะครับ เพราะว่าอาจารย์หยิบยกเอาหัวข้อเกี่ยวกับพญานาคราชจะขึ้นมาบันดาลทรัพย์ให้กับคนที่ดวงถึงพร้อมแล้ว ก่อนจะเข้าไปรับฟังดวงนะครับอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปที่ผ่านมาว่าการทำนายทายทักนี้เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่งดังนั้นแล้วก็อาจจะมีตรงกับท่านบ้างและก็ไม่ตรงกับท่านบ้างนะครับ และในคลิปนี้ตามหัวข้อที่ได้เกริ่นไว้นะครับ และที่สำคัญคลิปนี้เหมาะกับสายทานนาคราชจริงๆเลยนะครับเหมาะกับคนที่นับถือและเชื่อในองค์พญานาคจริงๆนะครับเพราะว่าในช่วงกันยายนนี้นะครับดวงดาวหลายดวงได้โยกย้ายโดยเฉพาะดาวเกตนะครับที่จะโยกย้ายในวันที่ 9 กันยายน ปี 2564 นี้นะครับ ดาวเกตหมายถึง ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับตามตำนานดาวเกตว่ากันว่าเป็นพญานาค9ตัวนะครับหมายถึงสิ่งที่ขดๆยาวๆพระเกศถือกำเนิดขึ้นจากแหล่งน้ำทางทิศใต้ให้ถือมีกำลังเท่ากับเลข9และโยกย้ายในเดือน9ของปีนี้นะครับได้เลขคู่99นะครับ หมายความว่าการโยกย้ายครั้งนี้ อำนาจและแรงบารมีขององค์พญานาคราชนั้นจะมีพุ่งขึ้นมาสูงมากหากท่านใดนะครับที่มีความเลื่อมใสศรัทธากราบไหว้อย่างถูกวิธีนะครับขอพรจากองค์ท่านก็มีโอกาสที่จะได้รับพรนั้นนะครับ แต่พรนั้นจะสำเร็จผลให้กับคนที่ดวงถึงพร้อมแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกท่านนะที่นับถือพญานาคราชแล้วจะเกิดโชคเกิดลาภนี่เป็นห้วงเวลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นห้วงเวลาขององค์พญานาคราชที่ท่านจะขึ้นมาบันดาลโชคนะครับ ดังนั้นแล้วในช่วงเดือนนี้นะครับถ้ามีโอกาสนะครับควรหาเวลาไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์นะครับหอระฆังสถานที่ประกอบพิธีกรรมต่างๆเทวสถานโรงเจศาลเจ้าวัดวาอารามนะครับท่านก็มีโอกาสที่จะประสบพบเจอกับความโชคดีนะครับอาจจะไปจับลอตเตอรี่สักใบสองใบในแหล่งที่อาจารย์ได้กล่าวมานี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเขาเรียกว่าเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืนได้นะครับ ในห้วงเวลาของกันยายนนี้นะครับคุณสมบัติด้านดีของดาวเกตนะครับหมายถึงเป็นคนสุดโต่งเป็นคนเคร่งในศีลเคร่งในธรรมเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตและมีความยุติธรรมนะครับถ้าหากว่าคุณสมบัติที่ได้กล่าวมานี้ตรงกับท่านนะครับนั่นหมายความว่าท่านมีโอกาสที่จะได้รับพลังงานอย่างเขาเรียกว่าเต็มร้อยจากดาวเกตนะครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็มีเช่นกันนะครับ ด้วยพลังของดาวเกตที่ทำให้ ท่านเป็นคนสุดโต่งก็อาจจะคิดฟุ้งซ่านมากคิดมากขี้วิตกกังวลเป็นคนขี้จุกจิกไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วก็เครียดอยู่บ่อยๆอีกด้วยนะครับ นี่ก็คือการโยกย้ายของดวงดาวและพลังงานดีๆที่อาจารย์ได้เอามาฝากกัลยาณมิตรในช่วงของกันยายนนี้นะครับและสิ่งที่สำคัญในช่วงนี้ให้ท่านหมั่นสวดมนต์ภาวนาอุทิศบุญกุศลให้กับองค์พญานาคราชที่ท่านนับถืออยู่นะครับ ท่านก็มีโอกาสที่จะสำลิดผลในสิ่งที่ขอไว้ในสิ่งที่บนบานไว้ในช่วงระยะนี้นะครับสุดท้ายก่อนจากนะครับอาจารย์ก็ต้องขออวยพรให้กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีโอกาสได้รับฟังคลิปนี้นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับให้คนอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะครับเพื่อเขาเหล่านั้นจะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับ และสำหรับลูกหลานพญานาคราชที่นับถือองค์พญานาคราชนะครับหากช่วงนี้ท่านกำลังเจอวิบากกรรมยังไม่พ้นเคราะห์สักทีนะครับคอมเมนต์มาบอกอาจารย์ได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์มีแนวทางในการแก้ไขกรรมทำให้ชีวิตดีขึ้นได้นะครับสุดท้ายก็ต้องขอบอกเช่นเคยว่านี่เป็นคลิปเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับดังนั้นแล้วขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับก่อนจากจริงๆขอให้ท่านและครอบครัวนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงห่างไกลจากโควิดนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ